คนนี้ใช่ไหมครับ ที่บอกว่าแกรนด์มาสเตอร์แต้ม 40,000 โอ้โหแล้วลงมาตรงนี้เป็น10ฮะ แล้วมีนกกับคนอื่นไหมเนี่ยโอ้โหเป็น10เลยเมืองแรกอ่ะ โอ้ย2 kill ฮะ เรียกโอ้โห ตั้งกล้องก่อนนะทุกคน ไหนดูซิแกรนด์มาสเตอร์แต้ม 40,000 แกนโดนกระทำเอา โอ้โหแล้วลงมาตรงนี้เป็น10ฮะ แล้วมีนกกับคนอื่นไหมเนี่ยโอ้โหเป็น10เลยเมืองแรกอ่ะ โอ้ยแกนกูไม่น่ารอดละ แกนกูไม่น่ารอดละดูทรงละ เฮ้ยแต่ได้ปืนนะแต่ได้ปืนนะ แต่ได้ปืนนะครับ เอามาก่อน1 kill เอาว่ะโอ้โห โอ้ย2 kill ฮะ ยังไงโอ้ยิงฟรีจัด ยิงฟรีจัด เอายิงติดไอวอยังไงไอวอขังรัวๆครับเจาะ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  เจาะเจาะ โดนขัง ตายตายแกนกูตายแกนกูตาย เอาว่า3 kill ว่ะ เฮ้ย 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 แล้วทำไมเขาไม่มีเลือดวะคุณผู้ชม ทำไมเขาไม่มีเลือดวะ อ๋อนี่ไงเลือดมาแล้ว โอ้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  โอ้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  โอ้ เอาละครับ โหคนเยอะมากเลยนะตรงเนี้ย คนเยอะมากๆเลยครับ โอ้แกบอกต้องถอยมาก่อนครับเหลี่ยมมุมไม่ดีครับตรงนี้ เจอ นี่ไงนี่ไง
Pentakill.
4 คิว โอ้แกน 40,000 ดาว 40,000 คะแนน แต่รู้สึกว่าไม่น่ารอดแล้วดูจากเลือดที่ไม่เหลือแล้วครับ ดูจากเลือดที่ไม่เหลือแล้วครับ เปอร์เซ็นต์รอดอีก2 คิวนะฮะ ผ่านแคนนะ อีก2 คิวเขาจะผ่านแคนฮะสำหรับคนนี้ครับ โอ้แล้วเขาโดดน้ำครับ โอ้ my god อ่ะเดี๋ยวปล่อยให้เขาฟาร์มของไปก่อนนะสำหรับเบอร์19นะฮะ งั้นขอคนที่แบบเอ้ามีตรงนี้ครับ1คน มีเสียงปืนครับ โอ้แต่ไม่อ๋อได้ไงเจอแล้ว แกบอกมาดิ มาดิ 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 มาดิ5 kill จากแกรนด์มาสเตอร์ครับอีก1 kill ผ่านแคน อีก1 kill กำลังจะผ่านแคนแล้ว 23 คนครับ เฮ้ยเหมือนรู้เหรอ เฮ้ย นึกว่ารู้ครับเฮ้ยรู้เหรอ เฮ้ยมีคนจริงๆว่ะ เฮ้ยจะแค่รู้อย่างเยอะ แกรู้โคตรเยอะ เฮ้ยเอาโดนสแนปยิงครับ ครับไม่ดีเลยครับ โดนซ้ำศพอ่ะเรียบร้อย สงสัยคนแค้นให้ภูมิเยอะนะ โอ้โหเข้าหัวเต็มๆครับ แกรนด์มาสเตอร์คนนี้ผ่านแคนครับ ครับผม หนูเหลือบัตร60ใบสงสัยพี่ท่านต้องกลับไปเอ้ามีคน เอ้าไม่เห็นเหรอ เอ้าไม่เห็นครับแกนโอ้โหแล้วเปิดได้ก่อน โอ้โห เอาอุ้ยลก โอ้แต่ผิวมากนะคนนี้ เรียกโอ้โห7 คิวฮะ โอ้นึกว่าจะโดนตู่ตีลูกตายแล้ว นะครับ โอ้แกรนด์มาสเตอร์7 คิวครับคุณผู้ชม โอ้ลุมก็เขาเอาเขาไม่ลงนะคนคนนี้ ตายก่อนเดี๋ยวห้องต่อไปผมไม่เป็นไรโอ้แล้วโดนวงครับแกรนด์มาสเตอร์โดนวงเจ็บมากครับผม ไหนเรามาดู10คนที่เหลือครับผมนะน้องคนที่ผ่านแค่นะน้องกรณ์ฮะแล้วกรณ์เจอกับแกรน นะครับ ก่อนเจอแกนฮะ โอ้โห ก่อนบอกกูก็อยู่ของกูดีๆตรงนี้ นะครับ โอ้แล้ววงเจ็บนะครับวงเจ็บนะฮะวงเจ็บนะครับวงเจ็บนะฮะปักไอวอลปิดทันครับผม มีเบอร์1ครับเบอร์1นี่ใกล้ๆบาซิเลียครับ เบอร์2บาซิเลียเบอร์5เนี่ยฝั่งขาวบาซิเลียครับเบอร์6บาซิเลียครับ เบอร์8บาซิเลียครับผมเบอร์9เนี่ยใกล้ๆบาซิเลียครับ แล้วก็นี่ครับเบอร์14ฮะ วันนี้โดนแกลนยิงครับอัฟฟานเบอร์16ครับผมบาซิเลียครับ19ครับผมนะแกลนครับโหแกนเข้าวงไม่ได้ครับผมเอาละฮะ บันเทิง2คนที่ผ่านแคนนะครับจะเข้าแคนพิมพ์บอกได้เลยครับ เรามาดูแกลนโดนกระทำกันดีกว่า ถัดมาตรงนี้ครับผมนะเหลือ7คนฮะ จะเข้าห้องยังไงครับเลขห้องอยู่หน้าจอตรงนี้เลยครับผม เลขห้องอยู่หน้าจอตรงนี้เลยเห็นไหม26029985ครับ7 คิวฮะ ขอ test clan เข้าเลขห้องมาเลยครับ สับครับผมนี่แกรนด์มาสเตอร์ครับ 40,000 คะแนนใช่ไหม 40,000 คะแนน เราเล่นอันดอนนี่เกมเหรอเกมใหม่เหรอ พี่ตันเคยเล่นแต่อันคิวดอน อันดอนไม่เคยเล่น ครับ5คนครับ น้องกรตายแล้วพี่เรียบร้อยครับ ตอนนี้เหลืออยู่4คนนะครับ มีบัสอันนี้ support พี่ซันนะครับแล้วก็อัฟฟานเนี่ยอัพ support นะฮะ อัฟฟานนี้ rank master หรือ grand วะเนี่ย แม่งทุกวันนี้ดูไม่ออกเลยนะตัวไหน master ตัวไหน grand เนี่ย แต่คนเนี้ย grand 40,000ครับ top 77ของเซิร์ฟใช่ไหม นะครับ top เซิร์ฟนะฮะสำหรับคนนี้ครับ มาดูซิแต้ม 40,000 ครับ จะปิดเกมนี้ได้ไหม4คนสุดท้ายครับ โอ้แล้ววงสุดท้ายกำลังจะบีบในอีก40วินาทีครับผมนะใครยังไม่โหลด map ห้องต่อไปโหลด map ด้วยนะฮะตรงนี้สับไปเรียบร้อยครับผม8 kill ฮะ โอ้ my god ครับ3คู่สุดท้ายครับผมนะกับวงสุดท้ายที่กำลังจะบีบครับ ดักรอนี่ก็ snipe นะครับนี่อาฟานครับผมระเบิดครับสแปมไปสแปมไป มาดูฮะว่าแกรนจะปิดเกมหรือเปล่าครับหรือจะเป็น support พี่ท่านครับอาฟาน หรือจะเป็นคนดูฮะ เอาแล้วแกนเอาแกนไม่ได้อยู่ในวงอาฟานแฟดฟิตโอ้โหแกนแตกวงครับ โอ้โหตกม้าตายเฉย รอบที่แล้วก็แตกวง โอ้โห ให้ตายเถอะ นะครับ